สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ Diary Talk จะมาพูดถึงเรื่องราวการคัดเลือกนักบินอวกาศของประเทศญี่ปุ่น กับการพับโอริกามิ สองสิ่งนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโอริกามิกันก่อนค่ะ โอริกามิมาจากภาษาญี่ปุ่น คือคำว่าโอริแปลว่าพับ และคำว่ากามิแปลว่ากระดาษ เป็นศิลปะการพับกระดาษของประเทศญี่ปุ่น โดยจะใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสพับเป็นรูปร่างต่างๆ โดยไม่มีการตัดและไม่ใช้กาว ที่เราคุ้นเคยและเห็นมากที่สุดก็จะเป็นโอริกามิรูปนกกระเรียน และโอริกามิรูปนกกระเรียนนั้นยังเป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นอีกด้วยว่า หากพับได้ครบ 1,000 ตัว ผู้พับจะมีอายุยืนยาวและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดังนั้นตามโรงพยาบาลต่างๆในประเทศญี่ปุ่น จึงมีโอริกามิรูปนกกระเรียนห้อยอยู่เต็มไปหมด โอริกามิไม่ใช่งานศิลปะธรรมดา แต่สามารถนำไปประยุกต์และต่อยอดให้กับวงการวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆได้มากมาย หนึ่งในนั้นคือการคัดเลือกนักบินอวกาศของแจ็กซ่านั่นเองค่ะ แจ็กซ่าย่อมาจาก Japan Aerospace Exploration Agency คือองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น ซึ่งทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่า นักบินอวกาศต้องเป็นผู้มีความรู้และทักษะด้านต่างๆในขั้นสูง รวมทั้งต้องมีมันสมองอันยอดเยี่ยมและร่างกายที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกด้วย ผู้ผ่านการทดสอบเป็นนักบินอวกาศ จึงต้องมีความสามารถแท้จริงจึงจะผ่านบททดสอบหลายด่านมาได้ และหนึ่งในบททดสอบเพื่อคัดเลือกนักบินอวกาศของแจ็กซ่านั้น คือการพับโอริกามิรูปนกกระเรียนให้ครบ 1,000 ตัว โดยแจ็กซ่ากล่าวว่า สิ่งนี้เป็นการทดสอบในด้านความรอบคอบ ความอดทน ความเที่ยงตรง ความละเอียด และความรับผิดชอบ เงื่อนไขของการทดสอบมีดังนี้ ผู้สมัครเป็นนักบินอวกาศจะต้องพับโอริกามิรูปนกกระเรียน 1,000 ตัว ให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด และเมื่อผู้สมัครพับนกกระเรียนเสร็จแล้วนั้น แจ็กซ่าจะนำนกกระเรียนที่แต่ละคนพับได้ไปวิเคราะห์ เพื่อดูว่าเมื่อเวลาและเส้นตายใกล้เข้ามา ผู้สมัครสามารถรับความกดดันได้แค่ไหน รอยพับนกกระเรียนเริ่มแย่ลงหรือไม่ นกกระเรียน 10 ตัวแรกและ 10 ตัวสุดท้ายแตกต่างกันขนาดไหน การถดถอยของความเที่ยงตรง แสดงให้เห็นถึงความอดทนภายใต้แรงกดดัน สาเหตุที่แจ็กซ่าทำการทดสอบแบบนี้ก็เพราะว่าในสถานีอวกาศนั้น งานกว่า 90% เป็นงานจำพวกบำรุง ดูแล ซ่อมแซมและรักษา ซึ่งเป็นงานที่ซ้ำซากจำเจ การทดสอบให้พับโอริกามิรูปนกกระเรียน 1,000 ตัว เพื่อต้องการดูความถดถอยของความเที่ยงตรง จึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าผู้สมัครเป็นนักบินอวกาศนั้น จะสามารถทำงานที่ซ้ำซากจำเจและยังคงความรอบคอบได้แค่ไหน และเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ที่ผ่านมานี้ แจ็กซ่าได้ประกาศรับนักบินอวกาศคนใหม่ โดยแจ็กซ่าระบุว่าต้องการนักบินอวกาศ 2-3 คน ที่มีประสบการณ์อย่างน้อย 3 ปี โดยคุณสมบัติเบื้องต้นต้องเป็นชาวญี่ปุ่นเท่านั้น ไม่จำกัดอายุและเพศ ความสูงขั้นต่ำ 149.5 เซนติเมตร และครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 6 ที่แจ็กซ่าเปิดรับนักบินอวกาศคนใหม่ โดยครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปี 2551 ผู้ได้รับคัดเลือกจะถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจนอกโลก รวมถึงมีโอกาสในการเข้าร่วมโครงการอาร์ทิมิสที่มีเป้าหมายส่งมนุษย์กลับไปสู่ดวงจันทร์อีกด้วย และในส่วนของการพับโอริกามินั้น ก็มีประโยชน์มากมาย ช่วยให้เกิดสมาธิ ช่วยพัฒนาทางด้านอารมณ์และความจำ และยังเป็นการใช้เวลาว่างร่วมกับเพื่อนและกับครอบครัวได้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มพับโอริกามิกันดีกว่าค่ะ จบแล้วนะคะกับเรื่องราวของเราในวันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือถ้าเพื่อนๆถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Diary Talk ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ